เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม JohnGuitarHz นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมเป็นเกม Genshin Impact ที่เพิ่งทำการอัปเดต patch ล่าสุดเข้ามานะครับ เป็น patch หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ก็มีฟังก์ชันใหม่นะครับ
Toodaloo.
เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ สร้างเกาะ เออก็สร้างบ้านนั่นแหละ <laughs> สร้างบ้านนั่นแหละ ซึ่งการสร้างบ้านนี่เดี๋ยวผมจะไปแนะนำในเกมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ซึ่งการสร้างบ้านอ่ะฟังก์ชันใหม่นี้นะครับ การที่เราจะสร้างบ้านได้ เราต้องทำการทำภารกิจก่อน การทำภารกิจนั้นเราต้องกดไปที่รูปตรงนี้ครับ รูปธงนี่แล้วมันจะมีภารกิจขึ้นมาให้เราทำซึ่งของรางวัลภารกิจเราจะได้หม้อต้มกาน้ำมาหนึ่งอันนะครับ ซึ่งผมได้ทำการทำ
One client, two clients.
ภารกิจนั้น ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ <laughs> ภารกิจหม้อต้มน้ำอันนี้จะเป็นของที่เกี่ยวกับหม้อต้มน้ำไม่ใช่สิ จะเป็นของที่เกี่ยวกับเอ่อกิจกรรมระบบใหม่นะครับ เป็นระบบสร้างบ้านก็จะมีบ้านมีต้นไม้อะไรเงี้ย แต่ว่าการต้มน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ มันชื่อว่า Serenitea Pot นะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้งานให้เรากดไปที่ตรงนี้เลือกแล้วก็กดวางนะครับ
Three clients.
ถ้าเกิดเราคุยกับหม้อต้มน้ำเราจะเข้าไปอยู่ในโลกของหม้อต้มน้ำการที่จะออกมาเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็กดคุยจะเป็นการออกมาเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยกัน ไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะหลังจากเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่เข้ามาครั้งแรกก็จะมีระบบการแนะนำเล่นของเกมนะครับ ว่าเล่นตรงนู้นยังไงเล่นตรงนี้ยังไงนะครับ แล้วก็อะไรเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมเข้ามาเป็นครั้งที่สองที่สามแล้วมันจะไม่มีระบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ระบบจะให้เราเลือกว่าเราต้องการบ้านแบบไหนเกาะแบบไหน ซึ่งมีให้เราเลือกอยู่สามแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสามแบบนั้นมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้รูปแบบแพลตฟอร์มนะครับ
Maybe you're not.
มันจะมีเป็นแบบเกาะกลางทะเลเกาะแสนสบายอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบยอดเขามรกตนะครับ แล้วก็มีถ้ำทารา อันนี้จะเปรียบเสมือนเป็นเกาะลอยกลางอากาศนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนเกาะที่อยู่ตามภูเขานะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเกาะกลางทะเล ซึ่งผมเป็นคนชอบทะเล ผมก็เลยเลือกเกาะกลางทะเลนะครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกเกาะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีระบบต่างๆนานาในการสอนการเล่นนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นรูปหม้อต้มน้ำอันนี้ มันจะเหมือนเป็นภารกิจอะครับ ที่ตอนเราเล่นเกมครั้งแรกอะก็จะทำเราทำภารกิจแล้วเราก็จะได้รับของต่างๆนานา ซึ่งอของที่อยู่ในระบบนี้จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสี่ชนิดนะครับ ผมขอบอกก่อน มันจะมีด้วยกันสี่ชนิด ชนิดแรกเลยคือแบบแปลน พวกแบบแปลนเนี่ยมันมันก็เหมือนกับเออเป็นเป็นแผนอะว่าเราจะสร้างนี้ได้เนี่ยเราต้องมีแบบแปลนก่อน เพราะฉะนั้นไอเทมแบบแปลนเนี่ยสำคัญนะครับอ่าพอเราได้แบบแปลนมาปุ๊บแล้วเราก็กดเรียนรู้เหมือนเหมือนเราได้รับสูตรอาหารมาแล้วเราได้รับสูตรอาหารมา
Toodaloo.
เราก็กดเรียนรู้ถึงจะไปทำอาหารได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันแบบแปลนเราก็ต้องได้รับแบบแปลนมาก่อนกดเรียนรู้ แล้วเราถึงจะไปสร้างเฟอร์นิเจอร์หรือสร้างบ้านได้นะครับไอเทมชนิดที่สองก็คือบ้านหรือเฟอร์นิเจอร์แบบสำเร็จรูปที่ไม่ใช่แบบแปลนอันนี้คือเราได้รับมาแล้วเราก็กดติดตั้งได้เลย และแบบที่สามก็คือมันจะเหมือนเป็นชุดแบบแปลนหรือชุดเฟอร์นิเจอร์
Silly churl, Billy churl,
อย่างเช่นเราอาจจะมีเก้าอี้หนึ่งตัว มีโต๊ะหนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดเรามีชุดเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันเหมือนมันรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เป็นแบบเป็นชุดๆให้เลยอะไรประมาณนี้ครับ อย่างที่สี่ก็คือเป็นเหรียญชื่อว่าเหรียญ Real Currency นะครับ ผมขอเรียกว่าเหรียญเงินกาต้มน้ำนะครับ อันนี้จะเอาไว้แลกของในหมวดหมวดนี้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมทำทำภารกิจไประดับหนึ่งแล้ว ก็เหลืออันสุดท้ายที่ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบกัน ระบบเกมเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะครับ มีอยู่แค่สองอย่างนะครับ อย่างแรกคือการหาแบบแปลนมากดเรียนรู้ แล้วก็ไปสร้าง เฟอร์นิเจอร์สร้างบ้านนะครับ เมื่อเราสร้างเฟอร์นิเจอร์สร้างบ้าน เราจะได้ค่าค่าหนึ่งมา ค่านี้ผมขอเรียกว่าเป็นค่าค่ากาต้มน้ำแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มันเป็นคะแนนกาต้มน้ำอ่ะ มันจะเป็นรูปเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย คะแนนกาต้มน้ำอันเนี้ย อ่า ซึ่งถ้าเกิดค่านี้เพิ่มเมื่อไหร่ ระดับความน่าเชื่อถือเราก็จะเพิ่ม หรือผมขอเรียกว่าเป็นเลเวลเกาะนะ เออ เลเวลเกาะก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเลเวลเกาะเพิ่มขึ้น เราก็จะได้รับรางวัล rank อ่า ซึ่งรางวัล rank เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นขีดจำกัดการเก็บเหรียญ เงินนะครับ การเก็บเหรียญเงินเพิ่มขึ้น ปลดล็อกฟังก์ชันพื้นที่กลางแจ้ง ปลดล็อกขีดจำกัดในการสร้างอะไรเงี้ย บางทีเราอาจจะสร้างได้เอ่อเฟอร์นิเจอร์ครั้งละหนึ่งชิ้นใช่ไหม ถ้าเราปลดล็อกก็จะอาจจะสร้างได้ทีละสองชิ้นอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นการปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ อย่างแรกที่เราได้นะ ถ้าเกิดเราเพิ่มเลเวลเกาะ เราก็จะได้รับรางวัลพวก หกสิบ Primogem ทุกๆหนึ่งเวลเนี่ย หกสิบ Primogem แล้วเราก็จะได้รับขวดเร่งในการสร้างเฟอร์นิเจอร์ สิบ ขวด ผมขอเรียกมันว่าขวดเร่งเฟอร์นิเจอร์นะ เพราะว่าถ้าเกิดการสร้างครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราพาไปดูกัน และอย่างที่สามที่เราจะได้คือพวกแบบแปลนบ้านต่างๆที่เราจะได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือการสร้าง up level เกาะหนึ่งอย่างจะได้พวกนี้ และการ up level เกาะได้อะไรอีกบ้างนะครับ เราจะสามารถปลดล็อกสินค้าได้นะครับ สินค้าที่เราซื้อได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสินค้าว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง นี่พวกสินค้าต่างๆเนี่ย เกาะเลเวลสองเราก็จะซื้อผ้าได้ เกาะเลเวลหกเลเวลแปดซื้อพวกนี้ได้ เห็นไหม เกาะสูงสุดน่าจะเลเวลแปดมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะปลดล็อกซื้อโมล่าได้ ซื้อฮีโร่วิทได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือ ประโยชน์ของการปลดล็อกเลเวลเกาะนะครับ โอเค หลังจากที่เราปลดล็อกเลเวลเกาะเสร็จปุ๊บ เราจะได้อะไรมานะเมื่อกี้ เป็นตัวเร่งในการสร้างเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูการสร้างเฟอร์นิเจอร์กัน การสร้างเฟอร์นิเจอร์ให้เรามาตรงนี้สร้างเฟอร์นิเจอร์นะครับ รูปค้อน มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆที่เราทำการเรียนรู้มาอย่างนี้ ซึ่งไอ้รูปการน้ำเนี่ยบ่งบอกอะไร บ่งบอกว่าอันเนี้ยเรายังไม่เคยสร้างนะ เออ ถ้าเกิดเราสร้างครั้งแรกเราจะได้ค่าคะแนนของเลเวลนะครับ หกสิบ แต้ม นี่ สร้างนี้ก็ได้ หกสิบ แต้ม สร้างนี้ก็ได้ หกสิบ แต้ม เพราะฉะนั้นการอัพเลเวลเกาะคือการสร้างพวกนี้นะครับ สร้างพวกนี้ ถ้าเกิดเราสร้างเฟอร์นิเจอร์ที่เราไม่เคยสร้างบ่อยๆเลเวลเกาะเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้คือวิธีการเพิ่มเลเวลเกาะนะ อ่า ทีนี้พอเราสร้างเฟอร์นิเจอร์เสร็จปุ๊บ เฟอร์นิเจอร์ที่เราสร้างได้หรือบ้านที่เราสร้างได้ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับผม สมมติเรากดสร้างอันนึงมันก็ไปอยู่ในคิวสร้างอันเนี้ย ซึ่งคิวสร้างเนี่ยมันจะใช้เวลาขั้นต่ำถึง สิบสี่ ชั่วโมง แต่นี้ผมสร้างไปอันนึงแล้วนะครับ ก็เหลือ แปด ชั่วโมง ถ้าเกิดเราอยากให้มันเสร็จเร็วๆทำยังไง กดรับทันทีตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะใช้ไอตัวเร่งเวลาเนี่ยในการสร้าง กดยืนยันปุ๊บ มันก็จะเสร็จทันที เป็นการประหยัดเวลาของเรานะครับ อ่ะ ผมขอออกก่อน กรณีที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว สร้างเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้ว มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เราก็กดมาที่ตรงรูปมือนี้ นี่ กดรูปมือ แล้วเราก็เอาบ้านหรือเฟอร์นิเจอร์ที่เราทำการสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ซึ่งมันจะอยู่ตามหมวดหมู่นะครับ มาจัดวาง เดี๋ยวผมขอเก็บสักอันนึงก่อนแล้วกัน อย่างเช่นเก็บต้นไม้ต้นนี้อ่ะ กดเก็บ อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะเอาต้นไม้มาวาง เราก็มาที่ภูมิประเทศ แล้วก็อยู่ที่ต้นไม้เนี่ย อ่า เราก็จะกดมาวางปุ๊บ อ่า สังเกตนะ ก่อนผมวางนะ แต้มข้างบน แต้มเพนกวินตรงเนี้ย มันคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม อันเนี้ยมันจะมีแต้มเพนกวิน ยี่สิบ ถ้าเกิดเรากดวาง นี่แต้มเพนกวินผมจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบ อ่า แต้มเพนกวินนี่คืออะไร เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ อ่ะ หลังจากเราสร้างเสร็จแล้วเรากดบันทึกการแก้ไขได้นะ มันก็จะทำการเซฟนี่ กำลังวางเฟอร์นิเจอร์โปรดรอสักครู่ ซึ่งการวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราสร้างนอกเกาะได้แล้ว เราสร้างในในบ้านก็ได้ด้วยนะ เข้าไปในบ้านก่อน โอเค โอเค ในบ้านอันนี้ผมวางไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเก็บดูก่อนแล้วกัน อ่ะ กดไปที่รูปมือ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเก็บดูก่อน นี่ เก็บอันนี้ก่อน จัดเก็บนะครับ อ่ะ ตอนแรกเนี่ย อ่ะ เก้าอี้ <laughs> ไม่ยอมเก็บด้วย เดี๋ยวเราเก็บเก้าอี้ก่อน เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นแบบ เอ่อ เฟอร์นิเจอร์ โต๊ะอย่างเงี้ย โต๊ะอันเดียวเห็นไหม มันจะแยกเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับ แล้วก็เก้าอี้ ไหนเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้อยู่ไหนหาเก้าอี้ไม่เจอ นี่เก้าอี้มันจะแยกเป็นชิ้นๆ และไอ้ม้วนคัมภีร์ที่เราบอกที่ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นเซตเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย เซตภายในห้อง ถ้าเราเก็บครบทุกอัน มันจะกลาย มันก็จะกลายเป็นเซตโดยที่เราไม่ต้องตกแต่งให้เราเหนื่อยนะครับ แล้วเราก็กดวางจาก สองร้อยสี่สิบ ถ้าเรากดวางปุ๊บ นี่แต้มข้างในก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยมันจะมาเป็นเซตเซต ถ้าเกิดเราสะสมไม่เซตไม่ครบมันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ดูว่าเซตนี้ต้องใช้อะไรบ้าง นี่ใช้เก้าอี้สี่ตัว ใช้โคมไฟหนึ่งอัน ใช้โต๊ะหนึ่งตัว จะกลายเป็นหนึ่งเซตนะครับ นี่ แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาในการตกแต่งบ้านนะครับ ถ้าเกิดเรามีเซตก็จะง่ายขึ้น มีสัตว์ด้วยนะครับ มีตกแต่งผนัง มีอะไรนู่นนี่นั่น โอเค อันนี้ก็คือการตกแต่งบ้านภายใน ซึ่งเราจะเอาคะแนนข้างในเนี่ยไปลงกับคะแนนข้างนอกนะครับ แต่ถามว่าคะแนนตรงเนี้ยมันเอาไปทำอะไรได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ ไอคะแนนเป็นเพนกวินเมื่อสักครู่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาคุยกับเจ้า tubby หรือเพนกวินตัวนี้นะครับ ให้เราไปดูที่เดิมก็คือรางวัล
Maybe.
ไม่ใช่รางวัลสิ ระดับความน่าเชื่อถือนะครับ นี่คะแนนเพนกวินมันจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะเรียกว่าพลังเซียน ผมขอเรียกว่าคะแนนเพนกวินหรือคะแนนเซียนพลังเซียนนะ อ่า ตอนนี้ผมมีคะแนนพลังเซียนเนี่ย สองพันสามร้อยเก้าสิบ มันคืออะไร มันคือแต้มที่บ่งบอกว่าบ้านเราจะอยู่ในระดับไหน ตอนนี้บ้านผมเนี่ยอยู่ในระดับกระท่อมไม้ไผ่ เดี๋ยวเราไปดูว่าระดับทั้งหมดมีกี่แบบนะครับ มันก็จะมีโอ้เป็นสิบสิบแบบเลยนะครับ ตั้งแต่บ้านแสนทรุดโทรม ทุกคนเริ่มต้นจะได้บ้านแสนทรุดโทรมประมาณนี้นะครับผม ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมีข้อดียังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสะสมคะแนนเพนกวินหรือว่าพลังเซียนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามพัน ระดับเราก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สี่พันห้าร้อย ระดับเราก็จะเพิ่มขึ้น สูงสุดคือ สองหมื่น นะครับ ตอนนี้ในแพทนี้ก็จะเป็นตำหนักไข่มุก สิ่งที่ได้คือเราจะได้อัตราการผลิตเหรียญเงินเพิ่มขึ้นนะครับ จากแรกเนี่ยเป็นสี่ชั่ว สี่เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเพิ่มระดับก็จะเป็น แปด เหรียญต่อชั่วโมง สูงสุดจะเป็น สามสิบ เหรียญต่อชั่วโมง ซึ่งเหรียญไอเหรียญเลียมคอเรนซีหรือเหรียญเงินเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็มาคุยกับเจ้าเพนกวินนะครับ แล้วก็ไปที่ ร้านค้า
Maybe you.
อ่ะ เนี่ย คลังสมบัติอาณาจักรนะครับ ไอเหรียญเงินเนี่ยเราไปซื้อสินค้าได้ สาม อย่างนี้นะครับ อ่า อ่ะ อย่างแรกมีอะไรบ้าง อันนี้เราสามารถซื้อผ้าได้ เอาไป craft ของนะครับ แล้วก็ซื้อพวกไอเทมต่างๆ Hero With Mystic Ox นะครับ Mola หรือว่าของ Up Artifact ต่างๆนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ เราสามารถมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้ เฟอร์นิเจอร์แบบสำเร็จรูปที่ไม่ต้อง craft เองนะครับ ไอพวกเนี้ย เออ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หินนะครับ หรือจะมีบ้านให้เราซื้อไหม เดี๋ยวเราเลยดูกัน ไม่น่ามีนะ ส่วนใหญ่บ้านเราจะต้อง craft เอา พวกบ้าน พวกเฟอร์นิเจอร์กับ craft นะ ส่วนใหญ่บ้านเราจะต้อง craft เอานะครับ และอันแรกเลยก็คือตัวเร่งในการสร้างเฟอร์นิเจอร์ อันนี้สำคัญมาก ผมแนะนำว่า น่าซื้อนะไอเนี้ยน่าซื้อมาก มันเหมือน มันเหมือนเป็นการประหยัดเวลา แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดซื้อแล้วเนี่ย มันจะ reset ทุกๆวันไหมนะครับ น่าจะ reset ทุกวันนะผมว่า โอเค และแบบแปลนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ซื้อทุกอันเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างเฟอร์นิเจอร์ใหม่ใช่ไหม เราก็จะได้แต้มเพื่อไปอัพระดับเกาะของเรานะครับ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปตกแต่งเกาะเพื่อเป็นการเพิ่มคะแนน เอ่อ คะแนนเซียน แล้วก็จะได้ผลิตเหรียญได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นการเล่นโหมดเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรยากครับ ก็คือแค่หาแบบแปลนมานะครับ แล้วก็ craft หลังจาก craft เสร็จปุ๊บเราก็ได้คะแนนไปอัพเลเวลเกาะ อ่า แล้วเราก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาวางวางวางเพื่อเป็นการเพิ่มคะแนนเซียน เราก็จะได้ผลิตเหรียญได้เยอะๆนะครับ พอเราผลิตเหรียญได้เยอะๆ เราก็เอา
Maybe you're not.
เหรียญที่ผลิตเนี่ยมาแลกของแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราคะแนนถึงระดับหนึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนเกาะได้นะครับ สมมติเราเบื่อทะเลเราอาจจะเปลี่ยนเกาะเป็นเกาะนี้หรือเกาะนี้ก็ได้ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เงื่อนไขก็คือเขาบอกว่าปลดล็อกเมื่อระดับความน่าเชื่อถือสูงขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าสูงขึ้นเนี่ยถึงเลเวลไหนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองดูกันต่อไปนะครับผม ตรงนี้ข้อมูลผมอาจจะไม่ครบถ้วนก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ
Maybe you.
แต่ว่าตรงนึงอ่ะมีอยู่ตรงนึงที่น่าสนใจก็คือ <coughs> การสร้างเฟอร์นิเจอร์ แต่ละอย่างวัตถุดิบที่ในการสร้างไม่เหมือนกันนะครับ นี่อย่างการสร้างอันนี้ก็ต้องใช้ไม้อันนี้ นี่เป็นไม้หอมนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ไม้สนบวกผ้าสามชิ้น แล้วก็บวกสี ผ้ากับสี ผ้าเราเห็นแล้วว่าเราไปแลกมาได้ แล้วสีนี่เอามาจากไหน มาจากการ craft เหมือนกันครับ นี่ข้างๆเลย ผ้าก็ craft ได้นะครับ ใช้ Silk Flower แล้วก็พวกสีเนี่ยก็ใช้พวกเนี่ย Sunset Tear ในการสร้าง สีเหลืองก็ใช้พวกเบอร์รี่นะครับ สีฟ้าใช้ดอกไอ้นี่ ดอกมิ้นท์นะครับ นี่พวกนี้ craft ได้นะครับ บางอย่างจะใช้ของในการ craft ไม่เหมือนกัน อ่า พวกต้นไม้เนี่ย ไม้สนน้ำ ไม้ birch เนี่ยหามาจากไหน ไม้หอม เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีว่า ไม้พวกนี้หามาจากไหนนะครับ หาตาม map ต่างๆเลย แต่ว่า map ต่างๆเนี่ย ไม้พวกนี้อยู่ตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกที ถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับผม อ่า ก็คร่าวๆประมาณเท่านี้นะครับ เป็นการสรุปแบบสั้นๆ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตกหล่นไม่ครบถ้วนนะครับ อย่างไรผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่างไรก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกทุกคนนะครับ วันนี้JohnGuitarHz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ